ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านฮะวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวการดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัส โควิด -19 ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ อยากจะเรียนอย่างนี้นะฮะว่า ตอนนี้ ยืนยันนะครับวันนี้มีผู้ป่วยสุรินทร์มีผู้ป่วยติดเชื้อ สะสมทั้งหมดนะครับ8รายด้วยกันนะครับ ทั้งหมด8รายอยู่ระหว่างการรักษาแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ยังไม่มีใครมีอาการน่าวิตก แล้วก็คาดว่าใน วันสองวันเนี่ยน่าจะมี หมออนุญาตให้ คนในจำนวน8รายผู้ป่วยทั้ง8รายที่ติดเชื้อเนี่ยกลับบ้านเป็นว่าคนเข้ามาประมาณ 15,000 เนี่ยนะฮะคือรวมทั้งจังหวัดต่างๆในประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพและปริมณฑลนะครับรวมต่างประเทศด้วย ซึ่งเราห่วงตรงนี้ นะ ห่วงตรงนี้ ว่า ถ้าเราไม่มีการดำเนินการใดๆเนี่ย กลัวคือกลัวจะมีการติดกันเอง ภายในพื้นที่อันนี้การระบาดเป็นไปในวงกว้าง นะแต่ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการติดกันเองในพื้นที่นะฮะ ว่านี้เราก็มีทางเลือกอยู่2ทาง คือในภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยทางเลือกเราจะมีไม่เยอะฮะ ทางเลือกทางแรกผมคิดว่าทุกคนก็คงไม่เลือกก็คือถ้าเราปล่อยตามอุตสาหกรรมเนี่ยท่านก็นึกว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ไอ้โมเดลอู่ฮั่นโมเดลของอิตาลีเนี่ย มันก็จะเกิด นะแล้วมันก็เกิดไวด้วย ท่านจะเห็นได้ว่าถ้าท่านดูกราฟนะฮะ ประเทศที่มันมีอัตราที่เอาเนี่ยกราฟมันจะตั้งฉากขึ้นเลย นะ แต่ความพยายามของเราทางเลือกที่สองคือทำไงให้กราฟมันไม่ชันนะ เพราะถึงตอนนี้แน่นอนนะมันก็ต้องมีคนติดบ้าง เรายอมนะแต่ทำไงให้ติดอยู่ในภาวะที่ แพทย์พยาบาลของสุรินทร์เนี่ย จะรับมือได้ ถ้าจะบอกว่าไม่ให้ติดเลยผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นฮะแต่ก็จะกลายเป็นการพูดเกินความเป็นจริงไปหน่อย นะฮะผมก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรแล้วก็เหมือนกับเป็นการบิดเบือน ก็อยากจะให้พี่น้องได้ตระหนักกัน เราจะพยายามให้กราฟมันสูงขึ้นแบบนี้จะให้พยายามให้มัน เคลิฟมัน ไม่ชันมาก ยิ่งเป็นแนวนอนยิ่งดีฮะ นะ ฉะนั้น ถ้าทางเลือกมันน้อยเราก็เลือกวิธีว่าถ้าอย่างนั้นเรามีเวลาอะไร ที่จะทำให้มันเป็นแนวนอนเนี่ย เราก็ผมก็ถามหมอหมอก็ให้เวลา14วันนะ 14 วันผมก็ให้เผื่อว่าเอางี้แล้วกันผมให้ถึง15 เมษายน นะครับ ฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึง15 เมษายนเนี่ยทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ต้อง ช่วยกันฮะ ช่วยให้สุรินทร์เดินไปในทิศทางที่ เราอยากเห็น ในภาวะอย่างนี้นะฮะถึงไม่ใช่สงครามแต่ผมว่ามัน สงครามเนี่ยเรายังรู้เป้าหมายรู้ตัวบุคคล แต่เนี้ยเรา ไม่เห็นตัว บางทีศัตรูตัวเนี้ยมากับคนที่เรารักอีก นะฮะ ผมเองก็เลยบอกว่าช่วงเนี้ย เรามีเวลาแต่เวลาเรามีน้อย ฉะนั้น จะมาบอกว่าเรื่องโควิด -19 เป็นเรื่องเฉพาะของผู้ว่าของหมอต้องจัดการให้ได้ผมยืนยันว่าไม่ใช่ ภาวะสงครามจะมามัวแยกพลเรือนแยกทหารไม่ได้ บางประเทศเนี่ยมีภาวะสงครามเนี่ยทุกคนต้องเป็นทหาร ไม่ว่าเพศใดก็ตาม วัยใดก็ตาม นะ ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เราต้องแบ่งหน้าที่กันทำ พี่น้องประชาชนก็ควรจะทำ ในบทบาทในหน้าที่ตัวเองก็คือเรื่องการดูแลคนในครอบครัวคนใกล้ชิดแล้วก็ตัวเอง นะ นั้นมาตรการที่เราวางไว้มันก็จะมีกรอบ3เรื่อง ที่จะทำในช่วงเวลาทองที่เหลือเนี่ย14 วันเนี่ยจริงๆต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ นะ มันก็มีเรื่องของการป้องกันนะฮะ คืออย่างแรก นะครับ อย่างที่สองก็คือเรื่องของการ ดีเทคคือการค้นหาผู้ป่วย เรื่องมาตรการประเด็นสุดท้ายกลยุทธ์สุดท้ายก็คือ เรื่องการ response การดูแลผู้ป่วย นี่มันก็จะแบ่งกัน เรื่องป้องกันเนี่ย ผมบอกหมอ ผมตามไปช่วยหมอในห้อง ICU ไม่ได้นะ ในจุดที่มีคนป่วยอยู่ไม่ได้ แต่อะไรก็ตามที่ ผมช่วยหมอได้ อย่างเช่นมาตรการแรกเรื่องป้องกันอันนี้ ผมต้องช่วยเต็มที่ ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันพี่น้องประชาชนต้องช่วยคุณหมอ นะครับ มาตรการที่สองเรื่องการค้นหาผู้ป่วยอันนี้มันก้ำกึ่งระหว่างหมอกับเราก็ต้องแบ่งกัน นะเช่นเมื่อเจอ หมอก็ตั้งทีมสอบสวนควบคุมโรคแล้วตอนนี้ไม่ใช่มีแค่หมอนะที่สอบสวน มีตำรวจมาช่วยด้วย เพราะตำรวจก็มีประสบการณ์เรื่องการสืบสวน นะโดยเฉพาะหาตัวเนี่ยอย่างสมมุติมาลงรถปุ๊บนั่งตุ๊กๆเข้าบ้านเนี่ยวันนี้หาตุ๊กๆไม่เจอเนี่ย ทางสาธารณสุขไปหาไม่เจอ สายสืบหาเจอฮะ อันนี้ก็มาช่วยกัน นี่คือเรื่องจริงที่สุรินทร์เอามาใช้ตอนนี้ท่านผู้การตำรวจท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรก็แจ้งไปทุกอำเภอ นะฮะ โดยเฉพาะสภ.ต่างๆที่ อยู่ในพื้นที่ว่า ให้สายสืบเนี่ยมาช่วยในการเรื่องสืบสวน ควบคุมโรคด้วยโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ต้องหาตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการควบคุมโรคนะ ส่วนในประเด็นสุดท้าย response เนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่ของหมอ 100% อันนี้ก็ ผู้ว่าคงไม่มีขีดความสามารถในการที่จะไปทำได้เพียงแต่ประสานได้อันนี้เราจะช่วย ในเบื้องต้นเราก็แบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ระหว่าง ฝ่ายบุคลากรทางด้านสาธารณสุข กับฝ่ายบ้านเมือง นะฮะ ทีนี้มาตรการแรกที่ป้องกัน วันนี้ ผมต้องขออภัยพี่น้องสุรินทร์นะฮะ ต้องทำความเข้าใจว่าภาวะไม่ปกติ เราจะใช้วิธีดำเนินชีวิตแบบปกติมันก็คงไม่ได้ มันคงไม่สะดวกไปทุกเรื่อง แต่เราก็พยายามจะให้กระทบให้น้อยที่สุด ฉะนั้นมาตรการแรกก็คือเรื่องการเราจะยกระดับการปิดสถานที่ต่างๆใน14วันเนี่ย พวก อะไรที่เรายังคือเรามองว่าบริบทเรายังไม่เหมือนกรุงเทพนะฮะ เช่นคนไปใช้บริการยังไม่มาก ที่ผ่านมาเราก็ยังไม่ปิด นะแต่วันนี้เราต้องปิด ยกตัวอย่างอย่างร้านตัดผมร้านเสริมสวย อย่างเมืองใหญ่ๆเขาปิดเพราะว่าคนไปรอ เราเอาเข้าคณะกรรมการควบคุมโรคแล้ว ทางคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าบริบทบ้านเรายังไม่ใช่บางคนหาเช้ากินค่ำช่างตัดผม นะฮะ เขากว่าจะได้แต่ละหัว จะไปปิดเขาคิดดีๆ แต่เราก็ยืดระยะเวลามาได้สักพักแต่วันนี้นะ ต้องปิดนะ คือ การทำเรื่องนี้มันต้องทำเพราะเป็นเรื่องใหญ่ครับมันต้องทำหลายๆมิติไปด้วยกัน นะอะไรที่บกพร่องอะไรที่ตกหล่นอยู่เราพยายามไล่เก็บให้หมด ก็ฝากนะถ้าใครมีข้อเสนอดีๆนะครับ มีมาตรการดีๆก็ ขอเชิญได้นะฮะ ให้เสนอความคิดเห็นมานะครับ อันที่สองคือเราจะยกระดับการใช้ไม้แข็งคือใช้กฎหมายโดยเฉพาะพวกฝ่าฝืนพรก.อย่างล่าสุดก็มีตัวอย่างมาแล้วที่อำเภอรัตนะ เจ้าที่เอาเอกสารไปเตือนไปแจกให้บอกให้กักตัวคุณมาจากต่างท้องที่ ฉีกทำลายต่อหน้าเจ้าที่นะ ผมให้นายอำเภอกับตำรวจไปเอาตัวมา นะแล้วปรากฏว่าก็ทาง นะฮะ ผู้เกี่ยวข้องก็บอกว่าให้ไปกักตัวแล้วค่อยดำเนินคดี ก็เอากลับไปบ้านก็ทำข้อตกลงให้อยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ฟังอีก ผมเลยใช้ไม้แข็งให้เอามาไว้ที่กักตัวที่ทางจังหวัดจัดไว้ ก็ที่ศาลากลางหลังใหม่เนี่ยฮะ ก็ พอพ้นระยะ14วันถ้าไม่ป่วยนะฮะ รายเนี้ยผมจะต้องส่ง ไปให้พนักงานอัยการดำเนินคดี ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง นะครับแล้วก็ผมก็พูดคุยผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการ นะ ว่า ในสภาพ สถานการณ์อย่างนี้เนี่ย เราต้องใช้ความเด็ดขาด ก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะว่ามันจำเป็น เพราะว่าในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ระมัดระวังดูแลตัวเองแต่จะมีคนส่วนน้อยเนี่ยที่มันมาทำให้ สิ่งที่เราทำไว้ทั้งหมดเนี่ยมันพัง ซึ่งตรงนี้เราจะยอมไม่ได้นะครับ มาตรการต่อมาก็คือ เนื่องจากพรก.เนี่ยไม่มีเรื่องเคอร์ฟิวฮะ นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราสามารถจำกัดระยะเวลาให้คนออกนอกบ้าน ได้ ทำไง ออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านได้น้อยที่สุดเนี่ยผมว่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เสริมมาตรการให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อ แต่เนื่องจากมันไม่มีอำนาจ นะที่ชัดเจน ตอนนี้ผมก็ขอความร่วมมือให้ทุกตำบลหมู่บ้านนะครับไปประชาคมกัน โดยในการประชาคมนั้นเราก็ยืนยันว่าให้อำเภอไปจัดให้มันเป็นไปตาม มาตรการควบคุมโรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะห่างเรื่องการสวมแมสนะครับเรื่องการจำกัดจำนวนคนแล้วก็จำกัดระยะเวลาในการหารือกัน ออกเป็นข้อ ตกลงในประชาคมหมู่บ้านใน 2-3 เรื่อง เรื่องแรกคือร้านค้าหมู่บ้าน ต้องปิดฮะเปิดปิดให้เป็นเวลา นะครับ ผมก็ให้ไปกว้างๆครับ ว่า ถ้าจะตามความรู้สึกผมก็คือตะวันตกดินก็ให้ปิดเนี่ย แต่ก็แล้วแต่พี่น้องไปตกลงกันเอาตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ เรื่องระยะเวลาการห้ามออกเคหสถานก็ให้หมู่บ้านไปตกลงกันเอา แล้วก็ที่สำคัญเพื่อเป็นการบังคับให้เป็นไปตามมาตรการนี้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปแทรกมาตรการเพิ่มขึ้นก็คือว่า ขออนุญาตงด ดื่มสุราสัก ถึงวันที่ 15 เมษายนได้ไหม ช่วยกันนะ เพราะว่าผมมองว่าเหล้าเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คนใช้ชีวิตเสี่ยงๆเมาแล้วก็ชนแก้วกันบ้างกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันบ้างมันเสี่ยงต่อการติดเชื้อ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ขอลงไป แล้วก็มาตรการอีกอันหนึ่ง ก็คือ ขอให้พี่น้องสุรินทร์เนี่ยได้ติดต่อญาติที่ยังไม่เดินทางเข้ามาในสุรินทร์ว่าให้งดเดินทาง เพราะของเรามีเคสตัวอย่างแล้ว2เคส มากับรถโดยสารบริษัทเดียวกันแล้ว จากพัทยา สุรินทร์ นะ อยากให้ได้เตือนกันให้งดเพราะแน่ใจได้ยังไงว่า รถโดยสารที่ท่านนั่งมาจะไม่มีคนติดเชื้อโดยเฉพาะพื้นที่ที่ท่านที่มาจากพื้นที่เสี่ยงแต่ตอนนี้ผมก็ยืนยันว่าหลายพื้นที่มันก็เสี่ยงหมดนะครับ แล้วก็มาตรการที่ขอความร่วมมือไปก็คือว่าให้ทุกหมู่บ้านตำบลเนี่ยจัดเวรยามหมู่บ้านตลอด24ชั่วโมง ผมก็เรียนลงไปว่าเรื่องนี้ ไม่ต้องมาต่อรองผมนะฮะ เพราะผมไม่ได้สั่งให้มาอยู่ที่จวน แต่อยู่ที่ตำบลหมู่บ้านท่านดูแลคนของท่าน ท่านจะรู้ได้ไงว่าจะไม่มีคนติดเชื้อเข้าไปในหมู่บ้านท่าน แล้วด่านหมู่บ้านตำบลต้องมีการคัดกรอง นะตอนนี้ หลายหน่วยงาน ก็อย่างอบจ.สนับสนุน อุปกรณ์เทอร์โมสแกนวัดอุณหภูมิซึ่งอันนี้เราก็ไปแจกให้กับเจ้าที่ ตามด่านหลักระหว่างรอยตะเข็บ แต่สำหรับหมู่บ้านตำบลต่างๆนั้น ผมได้แจ้งให้ ทุก อบต.เทศบาล ของท้องถิ่นได้สนับสนุนเครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้นะครับ ตอนนี้ นะฮะ เรื่องการผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้าตอนนี้ของสุรินทร์เราเนี่ย น่าจะเป็นที่หนึ่งของประเทศเกินหลักล้านนะครับแต่ก็ยังต้องทำต่อเพราะเป้าเราเนี่ยต้องการ คนละ2ชิ้นเป็นอย่างน้อยเพื่อสลับผลัดเปลี่ยนกัน แล้วก็ผมจะได้ขอความร่วมมือทุก ภาคส่วนฮะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนร้านค้า ต่อไปนี้ถ้าคนสุรินทร์มาซื้อมารับบริการ ถ้าไม่ใส่แมสขอความกรุณางดจำหน่ายงดให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคประชาชนภาคเอกชน นะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการหลักๆนะครับหลังจากที่เราได้ทำกันมาแล้วเรื่องล้างบ้านล้างเมืองอะไรเราก็จะทำกันต่อนะครับ แล้วก็ เรื่องการค้นหาผู้ป่วย นะครับ ตอนนี้ก็ ที่ผมกราบเรียนเราใช้แอปพลิเคชัน COVID-19 Alert นะครับติดตาม นะครับแล้วก็ส่งที่ลงไปค้นหา ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนั้นทางโรงพยาบาลได้เตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นบุคลากรวางแผนการอยู่เวรซึ่งอยากจะวิงวอนว่าน่าสงสารมากบุคลากรทางการแพทย์ เพราะว่าท่านลงเวรแล้วท่านไม่ได้กลับบ้านไปพบหน้าคนที่ท่านรักหรอกครับ ท่านออกจากเวรท่านก็ต้องไปกักตัวตามระเบียบ14วันแล้วก็ขึ้นเวรต่อ ฉะนั้นก็ฝากขอความร่วมมือพี่น้องสุรินทร์ว่า เรามีเวลาเหลือไม่มากวันนี้ต้องช่วยกัน นะครับ แล้วผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็เรียนเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะไอ้มาตรการการ ป่วยจริงๆมันเป็นหัวใจนะฮะเรื่องนี้ จะได้ผลไม่ได้ผลถ้าเราสามารถล็อกเป้าได้เร็วเนี่ยมันก็จะสามารถขีดวงไม่ให้แพร่กระจายได้ค่อนข้างดี ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา เราอยากจะเอาโมเดลของเกาหลีมาใช้เรื่องการใช้ชุด Rapid Test ซึ่งทราบว่าตอนนี้ ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาได้คิดค้น ซึ่งท่านประธานหอการค้าก็ประสานไปก็เห็นว่ายินดีจะให้จังหวัดเรา มา ดำเนินการใช้ในเบื้องต้นเนี่ยประมาณ 1,000 ชุด อันนี้ถ้าความคืบหน้าเป็นประการใดผมจะได้นำเรียนนะฮะได้นำเรียนอีกที นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างดีสำหรับการค้นหาของสุรินทร์เราก็คือตอนนี้ห้องแลบที่โรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ยเปิดใช้แล้ว แทนที่เราจะต้องส่งไปโคราชไปเสียเวลานะตอนนี้ใช้เวลาไม่มากนะครับ ส่งเย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้ารู้ผล อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่ค้นหาควบคุม นะครับ ก็ทั้งหมดก็ขออนุญาตกราบเรียนเพียงเท่านี้ไม่ทราบท่านมีประเด็นซักถามไหมครับเชิญครับ ถามตรงนั้นก็ได้ผมได้ยินเนี่ย เรากำหนดไว้แล้วออกประกาศ คือเจตนาคือต้องการให้ผู้คนเนี่ยออกนอกบ้านให้น้อยฮะ ถ้าเรายังขืนเปิดอยู่เนี่ยตลอด24เนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่หรอกแล้วผมเชื่อว่า พี่น้องโดยปกติเนี่ยคนโดยปกติเนี่ย ไม่น่าจะเกิน4 ทุ่มเลย ถ้าเป็นธรรมเนียมบ้านเราที่เหลือก็คือพวก ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่คงไม่ใช่ทุกคนนะไม่ได้ไปกล่าวหาทุกคน ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลางคืนแล้วไม่ค่อยนอนกัน <laughs> ก็จะไปใช้บริการซะเยอะแต่ก็มีนะคนที่ท่านจำเป็นจริงคนทำงานคนอะไรก็มีแต่ผมว่าก็น้อย เมืองนอกนี่ เมืองนอกปกติ4 ทุ่มเนี่ยท่านไม่ต้องไปหาซื้ออะไรกินแล้วนะไม่มี แต่บ้านเราคือเราเปิดกับเสรีก็ขออนุญาตนะในภาวะอย่างนี้ก็ต้อง เข้าใจกันนะครับว่า4 ทุ่มถึงตี 5นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือรวมทั้งในเขตเมืองด้วยนะฮะ ยกเว้นมีธุระเจ็บป่วยอะไรจริงๆท่านค่อยออกมาผมประสานกับทางตำรวจไว้ นะครับสายตรวจต่างๆถ้าเลย4 ทุ่มตอนนี้เห็นคนอยู่นอกบ้าน แล้วถ้าไม่ใส่แมสด้วยเนี่ยช่วยเตือนแล้วก็ช่วยไล่ให้เข้าบ้านด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องขอความร่วมมือครับ คือ ช่วงนี้ไม่ได้บังคับฮะเป็นเรื่องขอความร่วมมือฮะยืนยัน คือตอนนี้ก็ปัญหาคือว่า เนื่องจากพรก.เนี่ยยังไม่ได้ห้ามเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัด ใช่ไหมฮะ อันนั้นเราก็พยายามคัดกรองให้ได้มากที่สุดเราเน้นไปที่รถที่จะมาปลายทางอยู่ที่เรา นะครับถ้าปลายทางไม่ได้อยู่ที่เราจะไป มากบางทีมันก็จะเป็นปัญหา ในทางปฏิบัติกัน เราก็พยายามอันนี้ของเราในระบบของเราเราก็ยืนยันว่าที่เราตั้งด่านมาเนี่ยจริงๆตั้งด่านก่อนที่จะมีพรกนะฮะรอยตะเข็บเนี่ยนะครับถ้าท่านจำได้เนี่ย เราตรวจเป็นหมื่นคนแล้วนะฮะแล้วมีที่พบว่ามีไข้ด้วย นะฮะมีไข้เนี่ยครับรวมตั้งแต่แรกที่ตรวจมาผมว่าจะเป็นร้อยแล้วซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็มีการส่งต่อไปยังรพ.สต.ที่อยู่ปลายทางเพื่อลงไปตรวจสอบอีกทีควบคุมอีกที นะฮะ
ครับอยากสอบถามท่านเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์นี่ที่ทางส่วนกลางส่งมาช่วยด้วยพร้อมทั้งนี้ทั้งในจังหวัดสุรินทร์เราเอง ไม่ทราบว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับ
ล่าสุดทางในแพทย์สจยืนยันว่าพร้อมนะฮะมีความพร้อม
ทั้งเครื่องช่วยหายใจอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนั้นก็คงจะต้องจัดหากันนะจัดหากันไปคือปกตินะถ้าไม่คือผมเรียนตรงๆถ้าไม่เราไม่ปล่อยตามยถากรรมไม่เกิดการระบาดแบบรุนแรงแบบจีนแบบอิตาลีเนี่ย ยังไงก็พอ
ครับ
แต่ถ้าแบบจีนแบบอิตาลีอันนี้ผมไม่แน่ใจฮะ นะ ผมถึงบอกว่าวันนี้ทุกคนต้องช่วยกันเพื่อไม่ให้มันเป็นแบบนั้น เท่าอย่างแรกเลยคือกำลังใจนะ <laughs> นะพวกเราต้องช่วยกันช่วยดีที่สุดการช่วยหมอและแพทย์ที่ดีที่สุดก็คือคุณอยู่บ้านใช่ คุณอย่าไปทำตัวเสี่ยงแล้วป่วยซะเองเนี่ย อันนี้ช่วยดีที่สุดนอกนั้นไม้เครื่องมือรัฐบาลท่านดูแลอยู่แล้ว ผมยืนยัน นะครับ แล้วก็บางส่วนเราเอาไปเสริมนะไปเสริมเพื่อให้เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นวัตกรรมที่คิดค้นเช่นไอ้ตู้ที่สำหรับช่วยใส่ท่อหายใจเนี่ยมันยังไม่มีขายหรอกนะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่เราต้องเร่งอันนี้ก็เราก็เห็นว่าบุคลากรในพื้นที่เราทำได้เราก็ทำเสริมไอ้ตรงเนี้ย นะครับ เราพยายามเปิด ตอนนี้ ต้องขอบคุณหอการค้าด้วยนะฮะหอการค้าเขาก็ไปตั้งกองทุนไประดมทุนมา แล้วก็ทางราชการนอกจากงบปกติแล้วเนี่ยนะครับโรงพยาบาลก็มีเงินบำรุงพยาบาลส่วนหนึ่งถูกไหมฮะแล้วตอนนี้รัฐบาลโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านกรุณาสั่งการผ่านมหาดไทย จัดสรรให้งบ จังหวัดละ50 ล้านนะฮะเป็นงบยับยั้งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยพยายามจะทำให้เกิดสภาพคล่องของการทำงานพยายามเปิดหลายๆจุดมาเพื่อให้การทำงานคล่องตัวขึ้นนะผมก็ยืนยันว่าตอนนี้มันมีความพร้อมในระดับพอสมควรเลยแหละนะ